กราบสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไลฟ์สตองอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ปีใหม่นี้เมาแล้วอย่าขับนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่ขอพรอะไรไว้ก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ผมก็ส่วนผมก็มาทำคลิปให้น้องๆได้ชมเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ จะมาทำการสุ่มกิจกรรมมาใหม่นะครับอ่าซึ่งเป็นกิจกรรมกล่องกระดาษ EVO นะครับที่เอากลับมาขายนะครับ ผมก็เห็นเขาบอกว่ากิจกรรมนี้ถูกมากนะทุกคนใครที่อยากได้กล่องกระดาษ EVO ก็อย่าพลาดนะครับ ผมก็อยู่ยาวๆประมาณ สอง สัปดาห์เลยนะครับผมอ่ะก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กับไลฟ์สตองด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม Let's go สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับต้อง Cookie Land Shop เลยนะครับบริการเติมเกม FreeFire ราคาถูกนะครับทั้ง ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Password และยังมีเกมออนไลน์อื่นๆอีกมากมายนะครับเติมไวรวดเร็วทันใจต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับสำหรับกิจกรรมมาแบบกาชารังผึ้งนะครับเหมือนเดิมเลยครับผมก็ช่วงนี้ของที่เป็น EVO ก็จะกลับมาเป็นแบบกาชารังผึ้งซะส่วนใหญ่นะครับผมก็ใช้ เจ็ดสิบ โทเค็นในการแลกชุดที่ถูกสุดเป็นชุดม้าลายนะครับแล้วก็ชุดหมีจะเป็น แปดสิบห้า โทเค็นนะครับต่อมาก็คืออ่าชุดเสือนะครับชุดนี้เลยนะครับก็คือรอง top เลยนะครับอยู่ที่ร้อยโทเค็นนะแล้วก็ชุดแพงสุดนะครับก็จะเป็นชุดจระเข้ตัวนี้นะครับผมก็หนึ่งร้อยสิบโทเค็นนะครับในการสุ่มเนี่ยนะครับก็จะใช้ครั้งละ เจ็ดสิบห้า เพชรนะครับถ้าเราอยากจะสุ่มหกครั้งนะครับผมก็คือห้าครั้งบวกหนึ่งครั้งนะครับก็คือหกครั้งต่อเจ็ดสิบห้าเพชรนะครับหนึ่งครั้งสิบห้าเพชรนะครับแต่ว่าใครที่เข้ามาเล่นครั้งแรกก็จะได้กดฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมอ่ะโอเคผมจะสุ่มไปเลยนะครับทุกคนอ่าผมจะสุ่มไปเลยนะวันนี้ผมเติมมา หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเพชรนะครับต้องบอกว่าผมเติมมาน้อยเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเขาบอกว่าราคาถูกมากนะครับหมดไม่ถึงพันเพชรก็มีนะน้องๆในกลุ่มนะครับเขาเอามาอวดกันนะครับผมแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็จะอยู่ประมาณพันกว่าเพชรนะครับที่หมดกันนะครับถือว่าคุ้มนะคุ้มเลยถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกับสักทองอ่าที่เขาเอามาขายอ่าเป็นกาชารังผึ้งแบบนี้นะครับที่กลับมาสักทองเนี่ยผมหมดเยอะมากนะครับผมหมดเยอะมากก็คือเกลือมากนะครับแต่ว่าชุดเนี้ยราคาค่อนข้างถูกเลยนะครับผมก็เลยมาสุ่มให้ดูนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ทุกคนเบื่อกันไหมครับรหัสตัวเองที่ชุดน้อย skin ปืนน้อยยิงไม่คมสู้ตี้อื่นก็ไม่ได้ผมแนะนำเพจนี้เลยครับเพจรีช็อปซื้อขายรหัส FreeFire มีรหัส FreeFire จำหน่ายจำนวนมากคุ้มกว่าเติมเองทุก ไอ ดี อย่างแน่นอนครับและยังมีบริการรับซื้อรหัส FreeFire จำนวนมากตั้งแต่งบหนึ่งร้อยบาทจนถึง หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ร้อนเงินเลิกเล่นรีบใช้ตังค์ทักเพจหรือเฟซแอดมินลีมาขายได้เลยครับปลอดภัยแน่นอนครับแอดมินกลุ่มซื้อขายรหัส FreeFire หลักแสนมากกว่าสิบกลุ่มและสำหรับใครที่บอกว่ามาจากช่องไลฟ์สตองนะครับผมรับไปเลยโปรโมชั่นพิเศษลด เก้าสิบเก้า บาททุก ไอ ดี เลยนะครับห้ามพลาดกันเลยทีเดียวใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปและใต้คอมเมนต์นะครับไปจัดกันเลยครับรออะไรครับ let's go ไม่ค่อยอยากได้หรอกครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบอะไรที่มัน อ่าเทอะทะอย่างนี้นะ แต่ว่าเห็นน้องๆบอกว่ามันหมดไม่เยอะพี่ อย่างน้อยเนี่ยเราเก็บชุด EVO สะสมไว้เนี่ย เวลาเราขายเนี่ย ไอ ดี เราจะได้มีราคา แต่ชุดนี้ผมเห็นคนดังหลายคนใส่อยู่นะ ใส่เยอะมากเลยแหละนะครับสำหรับชุดจระเข้กล่องกระดาษตัวนี้นะครับผม โอเคกดไปกี่ครั้งแล้วไม่รู้นะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าออกง่ายจริงๆนะโทเค็นนะครับผมก็จะ drop เฉพาะโทเค็นเลยนะครับผมตอนนี้ผมได้มาที่สามสิบเก้าโทเค็นแล้ว ผมก็จะกดไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าจะครบนะครับผมอ่า ก็ตีประมาณ ห้าร้อยบาทนะครับผมเติมไว้นะครับ ประมาณนี้ก็สำหรับชุด EVO ที่เป็นตัวท็อปสุดเนี่ยถ้าเราได้ใน rate ราคานี้ถือว่าคุ้มนะ เห็นไหมฮะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะมันคืออะไรนะครับ ที่เป็นอ่าสองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันคืออะไรใครรู้บอกทีครับทุกคน โอเคได้มาแล้วนะฮะได้เยอะมากเลย ไปครับผมกดไปเรื่อยๆเลยครับผมจนกว่าจะครบนะครับผมอ่าหนึ่งพันแปดร้อยกว่าเพชรไม่รู้ว่าผมจะเกลือไหมนะอ่าแต่ผมมั่นใจว่าไม่น่าจะเกลือนะครับ น่าจะพอแหละนะครับสำหรับตัวท็อปสุดเนี่ยครับผมอ่า ก็คือดูอัตราการ drop แล้วเนี่ย drop ค่อนข้างดีเลยเห็นไหมฮะ คือกล่องสุ่ม skin ปืนเนี่ยแทบจะออกน้อยมากเห็นไหมครับผม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเติมมาประมาณนี้ผมเชื่อว่าได้กันทุกคนแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้ชุดกล่องกระดาษ EVO นะ ถ้าเป็นชุดสักทองที่กลับมาเป็นกาชารังผึ้งนะครับผมตอนนั้นผมหมดประมาณ สี่พันหกร้อย กว่าเพชรเลย ถือว่าค่อนข้างแพงมากนะครับสำหรับชุด EVO หนึ่งชุดถือว่าแพงมากๆนะครับผมอ่ะ แต่ ชุดนี้เขาบอกว่ามันออกง่ายนะครับ ก็เลยลองมาจัดดูนะครับพอดีว่าผมยังไม่มีชุดนี้ด้วยเหมือนกันนะโอเค มาครับผม เนี่ยเห็นไหมฮะ กล่องสุ่ม skin ปืนเนี่ยแทบจะไม่ออกเลย หรือว่าเขาอาจจะลดช่วงปีใหม่ก็ได้นะทุกคนเจมอาจจะใจดีนะอ่า ก็มาจัดกันได้เลยนะครับ แต่ว่าใครที่ยังไม่มีตังเติมก็ยาวๆเลยนะครับผมกิจกรรมอยู่ประมาณสองสัปดาห์เลยนะครับผมก็ไม่ต้องรีบนะครับผมตอนนี้ผมเหลือหกร้อยกว่าเพชรแล้วเฮ้ยผมลืมดูทุกคน ตอนนี้โอ้โหโทเค็นออกรัวๆเลย ตอนนี้ผมได้มาหนึ่งร้อยหกโทเค็นแล้วนะครับเหลือเพียงแค่เท่าไหร่วะ เหลือเพียงแค่สี่โทเค็นเท่านั้นนะครับผมสี่โทเค็นเท่านั้นนะครับผม โอเคครับกดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม น่าจะได้แล้วนะเห็นไหมฮะ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรเราเหลือเพชรอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าเพชรเลยโอเคครบครับผมเกิดด้วยซ้ำนะครับผมได้มาหนึ่งร้อยสิบสามโทเค็นนะครับโอเคเราไปแลกกันเลยดีกว่านะครับผมอ่า เฮ้ยผมมองว่าถูกมากๆเลยนะทุกคนอ่าถ้าเป็นชุด EVO เนี่ยอย่างต่ำต้อง สองพัน เพชรอัพนะอ่า แต่ชุดนี้ได้มาง่ายมากๆนะครับถือว่าราคาถูกเหมือนกับที่เขาพูดจริงๆนะครับอ่าน้องๆก็ไปสุ่มกันได้นะครับถ้าใครอยากจะเก็บชุด EVO สะสมนะครับผมอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปสวมใส่กันเลยดีกว่านะครับว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนนะครับผมสำหรับชุด กล่องกระดาษ EVO นะครับผมผมก็จะเอาแค่ชุดเดียวนะก็คือชุดท็อปเลยนะครับส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นชุด EVO ผมก็จะเก็บแค่ชุดเดียวก็คือชุดอ่าชุดท็อปสุดเลยนะครับผมอ่า โอเคเดี๋ยวเราใส่กับ หัวบาวันแล้วกันนะครับเนี่ยเห็นคนใส่หัวบาวันคู่กับชุดนี้เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ผ้าปิดปากลาวา กางเกงเนี่ยเป็นกางเกงพี่ตูนขาวดีไหมหรือว่าจะเอาเป็น กางเกงปีกนกอ่ารองเท้าต้องไม่ใส่นะครับผมอ่า เฮ้ยกางเกงผมเปลี่ยนเป็นพี่ตูนดีกว่านี่นะครับผมอ่ะ ก็นี่เลยครับผมก็ผมก็เห็นคนดังใส่แบบนี้กันเยอะนะทุกคนเออก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันดีกว่าว่าผมหมดไปเท่าไหร่นะครับตอนแรกผมเติมมา หนึ่งพันแปดร้อย กับอีกหนึ่งเพชรก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เพชรผมเหลืออยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบหก เพชรก็เท่ากับว่าเพชรที่เราเสียไปกับชุด EVO ท็อปสุดนะครับก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เพชรเท่านั้นนะครับเฮ้ย
Wow.
ถูกมากเลยนะสำหรับชุด EVO นะครับผม คือถูกจริงๆนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เพชรถ้าใครสุ่มแล้วถูกกว่านี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าคุ้มมากๆเลยจริงๆเนี่ยเพชรเราเหลือห้าร้อยกว่าเพชรเนี่ยเราสามารถไปสุ่มเพื่อเก็บอ่าชุดถูกๆได้นะแต่ว่าผมก็ไม่ขอสุ่มแล้วกันนะครับก็เก็บเฉพาะชุดท็อปสุดแล้วกันนะครับผมอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็มาสุ่มกิจกรรมนะครับให้ดูเฉยๆนะครับก็มาสวัสดีปีใหม่น้องๆด้วยเลยนะครับผมใครไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมอ่าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับไลฟ์สตองด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปตอนนี้จะ สองหมื่น subscriber แล้วนะครับปีใหม่เป๊ะๆเลยนะครับผมก็ช่วยกดให้ถึงไวๆนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม Let's go